สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่หลังเวทีนะน้องนาริตามานำ โอ้ยอีแม่ร้องเพลงอยู่อีแม่เฮ็ดงาน อันที่แรกเพิ่นอยู่ในเต็นท์กับพ่อกับแม่พี่น้องบัดนี้ฝนตก ฝนตก ใช่ฝนตกเปียกหมดเลย เออเสียงอีพ่อบ่ เสียงพ่อปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่ อันพ่อแม่ว่าสั่นพี่น้องตอนนี้พ่อกับแม่เพิ่นร้องเพลงอยู่ อันพ่อแม่สิขึ้นห้านมานี่บ่ยอมมานี่สิไปน้ำพี่น้อง เอกก็เลยรอมาอยู่ทั้งรถ นี่ ถ้าไม่มีฝนนะคะ น้องจะได้ขึ้นอยู่นะคะนี่ฝนมันตกพี่น้องเดี๋ยวบ่สำบายอีก ฮับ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  <laughs> เอาโอ้ย <laughs> พ่อแม่ร้องอยู่ทั้งเวทีมวนหลายเปิดไลฟ์สดแม่เบิ้งนี่พี่น้องนี่เปิดเปิดไลฟ์สดพ่อกับแม่ให้เต้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เต้นแล้วเร็วแม่ร้องร้องเพลงให้ฟังนะเร็วฮับฮับฮับ พ่อกับแม่เห็นงานอยู่โอเค โอเคไหมจ้าเดี๋ยวแม่ก็ลงมา เออนี่เบิ้งอีแม่ในนี่ก่อนนี่เบิ้งแม่ได้ไรสุดป้าป้าแจ๋วอยู่บ้านอยู่ยโสธรพุ่นน่ะ แล้วลุงเคนน่ะ ว่าน่ะถามหาสุคนในพี่น้องย่ำถามหา โตไอโตกับอยู่บ้านเลยเดี๋ยวไอโตมาหา ฮับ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 นี่นี่นี่ เอ้ย ฟอนนะอีแม่น่ะเห็นอีแม่ฟอนมานี่อีแม่ฟอนเห็นบ่ นี่อีแม่ฟอน โอ้ยน่ะ ไปไหนแล้ว นี่นี่นี่หาวคักหาวคัก อ่าฮับฮับฮับ นี่เบิ่งอีแม่เต้นนี่แม่แม่แม่เต้นแม่เต้น เฮ้ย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 นี่นี่ คือไอ้ต่ำจังสั่นฮะ เอ้ย อุ้ยเลยเฮ็ดหยังเป่าแคนบ่ เฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้ จ๋าจ๋า อุ้มไปไหน เอ้หนูจะไปไหนอุ้มอะไปไหนบอกนายก่อน จะไปไหนอ่ะ เออ ฮับฮับฮับเอ้ยเอ้ยจับ จับ ไงจำ ไงลงไปไงจำ จำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย ไงมาทางนี้มันจะเจ็บ มันจะเจอเข้าหน้านี่นะ อุ้ยนาริตะจังแสงทองฟินแลนด์พอลองอ่ะ ฮับฮับ มวนหลายมวนหลายมวนหลาย ได้ดังเด้อได้เด้อตึ้ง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  พอล่ำซิงมานะเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึ้ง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  นี่นี่นี่ นี่ครับครับครับ นี่ หนูดูไลฟ์สดพ่อกับแม่อยู่ในรถนะคะ พ่อกับแม่อยู่บนเวทีนี่นี่ คิดถึงป้าแจ๋วไหมคิดถึงป้าแจ๋วไหมคะ ตัวน่ะตัวน่ะโอ้ยเจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊มันเจ๊โอ้ย โอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว เอ้าลองจะจะ เฮ้ยก้อนจีเดือก้อนจีเดือ แต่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าจะถือเพดานเนี่ยโดดแย่งหลายตัวหนูก็สูงแล้ว ตัวหนูสูงแล้วเนี่ยมันสิชนนี่ชนหลังคาเห็นปะ สามสองส่งน้องยังวิ่งประจำห้ามงง อัพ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 เฮ้ย มันก็จะเดียวมันก็จะเดียว อะไรอะไรอะไร ก็จะเดือ คุณนาย อาม่า ฮับ เจ้าของอ้า อ้า เฮ้ย นี่เวลาเขาออกมาใหม่เป็นไร ฮับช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 ับ แต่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  โอ้ย อารมณ์ดีคักอารมณ์ดีคักมาได้มากเราก็แม่น่ะ โดดโดด ยินบ่ ยินบ่บัด เห็นยังเห็นยัง เออเห็นยัง ยิ้ม ยิ้มหวานจากตรงนี้ ยิ้มหวานจากตรงนี้ จุ๊บ จุ๊บแบบ เอาเป่าเป่า ไปใช้ไปใช้ไปใช้ เรียนอยู่ผู้เดียวพี่น้องตอนนี้ทำอะไร เพิ่นเล่นสไลเดอร์ผู้เดียวเพิ่นพุ่นน่ะโอ้ย เอาแนวตันไว้เอาข้างหน้าเอ้ย ไปซ้ำนั่นก็เอามวนหลาย อ่ะหนึ่งสองสามตั้ม เอ้ย อ่ะหนึ่งสองสามตั้ม คนคนถือนะเฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสามจำโอ้ย นี่นี่ โอ้ย ระวังตกนะ อย่าอีหนูอย่าไปพ่นมานี่มานี่ครับมานี่ไม่เอานะจ๊ะ พ่นอ่ะพ่นอ่ะเฮ็ดยังวะนี่เฮ็ดยัง โอ้เหรียญออมรถอยู่พี่น้องไอ้ตอนนี้เฮ้ยกรูกรู พ่นอ่ะเอ้ยโอ้ย แด่เธอแด่เธอว้าลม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  เอ้า เอ้าคือสิดูดอ่ะ จู้ อ่าอ่าอย่าอย่า โอ้ย ไป ยังไงมันจะลมใส่เขาน่ะ โอมนะโมตัสสะโอมนะโมตัสสะ โอมอาบายทุจ่าทุจ่าโอมนะโมตัสสะตัสสะตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต คนอ้วนคนอ้วน จ๋า โอ๊ย เฮ็ดแต่ของได้แต่เฮ็ดแต่ของให้ลมแล้วก็ม้วนบัดนี้เอาเอา หนูตะ ฉันอยู่ทางนี้ ฉันอยู่ทางนี้ ไอ้หนูอย่าไปหามันที่ตก ว้าย ตกเด้อ หมอนขางแล้วดัน ชุดผู้ใดวะบ้านซักเนี่ยชุดผู้ใดเนี่ยนอนมึงแม่ไปแล้วป่ะนะพี่น้อง นอนมึงแม่แล้ว มึงเห็ดปากมึงเห็ดปากสิลองนะแม่ โอ้เพลงเพิ่นมากหมอลำโจร หมอลำ หมอลำอะไร หมอลำ จน หมอลำโจร ฟอนแล้วมันเนี่ยฟอนแล้วฟอนแล้ว เจ็บไหม เจ็บไหม เป็นหมอรำโจร ไปเรียนเสือพอพี่น้อง กำลังตรวจสอบทำอะไรน่ะ สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหมคะ เออ นี่ก็สวย นี่ก็สวย อย่าเชื่อแม่ อย่าเชื่อแม่ เชื่อพ่ออะไร อืม อืม จ๋า ยังเต้นดิล่ะ โอ้ยนั่นแหละบ่เข้าใจนำ โอ้โอ้ อืม จักว่าเบาอย่างพี่น้องจักว่าเบาอย่างให้เราฟัง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโทรศัพท์หน้าตก เป่าตาล เป่าน้ำตาล เดี๋ยวมาทำกระเป๋าพี่น้ำตาล อย่ามาหนีเลย ขยับมานี่อึ๊บจ้ำ นอนบังอยู่บ่นอนบังบ่ นอนไหม เอาอันไหนดีนะ มาอ่อนทั่วกรุงเทพพี่น้องเดี๋ยวอีก อีกวันสองวันป้าแจ๋วจะตามมานะคะ อีกวันสองวัน หนูจะไป ขึ้นเวทีที่กทมนะฮะไปขึ้นเวทีกรุงเทพพี่น้อง เปิดตัวที่กรุงเทพครั้งแรกด้วย แล้วจับตาดูเลยนะ หนูมากรุงเทพรอบนี้หนูมาอัดรายการนะคะซุปเปอร์หม่ำนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกจะอัดรายการ ส่วนสิ on air วันไหนนั้นต้องติดตามตอนต่อไปนะ ซุปเปอร์หม่ำซุปเปอร์หม่ำ แม่มันร้องเพลงมันเต้นแล้วมันได้ยินเสียงมันอยู่ในรถตู้พี่น้อง ก่อนแล้วนะตะ เอฟ เอาคลิปหลังเวทีของหนูมาฝากนะพี่น้องนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค <laughs> บ๊ายบายค่ะ